สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงไพ่ความรักแบบ General Reading ให้กับชาวราศีมีน หรือชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ที่เคยผูกดวงโหราศาสตร์นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์แล้วทราบว่าเป็นชาวราศีมีนและชาวลัคนาราศีมีน ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปในเรื่องของความรักนะคะ ในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ เราจะแบ่งสถานะความรักของชาวราศีมีนออกเป็น สาม สถานะด้วยกันนะคะ คือสถานะของคนโสด สถานะของคนมีคนคุย และสถานะของคนมีคู่นะคะ มาดูกันนะคะ ความรู้สึกของคนโสดนะคะ เป็นอย่างไรในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมนี้นะคะ สามเหรียญ สองเหรียญ หกคทา หกถ้วย ห้าถ้วย สำหรับคนโสดนี้นะคะ อาจจะมีการเข้าไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันเกี่ยวกับวงสังคมหรือว่าญาติพี่น้องนะคะ กลุ่มคนจำนวนมากนะคะ ทำให้คนโสดนี้หลงลืมไปในเรื่องของความรักนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกของคนโสดนี้คือก็เหมือนกับการใช้ชีวิตอยู่นะคะ การทำงานหรือว่าการหาเงินนะคะ อยู่กับตัวเองยุ่งๆอยู่กับตนเองนะคะ เป็นการที่แบบว่าหมุนเงินหรือว่าการปรับเปลี่ยนความคิดปรับทัศนคตินะคะ ในเรื่องของความรักหรือว่าในอนาคตข้างหน้าชาวราศีมีนคนโสดนะคะ ก็ยังไม่ได้คิดถึงในเรื่องของความรักหรือว่าอยากจะมีครอบครัวประมาณนี้นะคะ แต่ชาวราศีมีนคือตนเองนี้มีความพร้อมอยู่แล้วนะคะ ในรู้สึกว่าตนเองก็ถ้ามีความรักเข้ามามีคนมามอบความรักให้ก็เหมือนกับว่าก็อยากจะเปิดโอกาสให้ตนเองได้รู้จักกับคนอื่นนะคะ แต่ว่าในอนาคตข้างหน้ามันก็ไม่ใช่ว่าจะแน่นอนซะทีเดียวนะคะ ชาวราศีมีนนี้คือเหมือนกับว่าบางคนบางท่านชาวราศีมีนอาจจะเคยพบเจอกับความรักที่มันเหมือนกับมันไม่เป็นไปดั่งใจหรือว่าเป็นความรักที่แบบว่ามันอนาคตมันไม่ได้สดใสเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็เจอปัญหาในเรื่องของความรักมาก็ยังจะเหมือนกับว่าไม่อยากจะเอาตัวไปผูกมัดหรือว่าไปผูกพันกับในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนมากจะหันมาในเรื่องของการทำงานหรือว่าการหาเงินการใช้ชีวิตประจำวันอยู่นะคะ คนโสดก็มีความรู้สึกว่าประมาณนี้นะคะ มาดูนะคะ อนาคตข้างหน้าสำหรับคนโสดนะคะ จะมีความรักหรือว่ามีคนเข้ามามอบความรักความสัมพันธ์ให้หรือไม่นะคะ สี่ดาบ เก้าคทา สิบคทา สิบดาบ Judgment Queen of Swords สำหรับคนโสดชาวราศีมีนนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้ตนเองยังไม่ได้พร้อมนะคะ หรือว่าไม่พร้อมที่จะมีความรักกับใครเลยนะคะ สี่ดาบขึ้นมานี้ก็รู้สึกว่าเหมือนจะนิ่งๆเฉยๆนะคะ ยังไม่อยากจะมีความรัก หรือว่า ชาวคนโสดนี้คือยังไม่มีใครเข้ามามอบความรักความสัมพันธ์ให้นะคะ อาจจะอยู่กับตัวเอง อยู่กับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เหมือนกับว่าพยายามที่จะ ใช้ชีวิตประจำวัน ในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการเงินการงานนะคะ แล้วก็ เมื่อไหร่ที่ตนเองพร้อมเนี่ยก็ เหมือนกับอยากจะเปิดโอกาสให้ตนเองได้พบเจอกับคนใหม่ แล้วก็อยากจะเจอความรักความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ ก็ เหมือนกับว่าช่วงนี้ยัง เหมือนกับแก้ปัญหาในเรื่องของการทำงานหรือว่าการหาเงินนะคะ แล้วก็ ถ้าใครที่เข้ามามอบความรักนี้คือชาวราศีมีนนี้คือตั้งดาบไว้รอเลยนะคะ คือเหมือนกับว่า คือต้องมีสเปคของตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องการคนที่เข้ามาประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ นิสัยอย่างนี้ หน้าที่การงานเป็นอย่างนี้นะคะ อยากจะได้ความมั่นคง จากคนที่เข้ามามอบความรักให้นะคะ ฉะนั้น ก็เหมือนกับว่าอนาคต ของชาวราศีมีน ชาวโสดนะคะ ก็เหมือนกับ มีสเปคของตนเองอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครเข้ามาตอนนี้คือชาวราศีมีนยังไม่พร้อมนะคะ แปดเหรียญ Death Ace of Pentacles สองคทา สี่ถ้วย อนาคตข้างหน้านะคะ ชาวราศีมีนก็เป็น คนแบบไม่ใช่หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะคะ ก็สำหรับในอนาคตข้างหน้าก็อาจจะมีคนเข้ามาพูดมาคุยนะคะ มามอบความรักความสัมพันธ์ให้เหมือนกันนะคะ ก็ ธรรมดาแหละนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ หรือว่าคนที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ หรือว่าชาวธาตุไฟ ชาวธาตุน้ำนะคะ ที่อาจจะมามอบความรักความสัมพันธ์ให้นะคะ แล้ว ตัวชาวราศีมีนเหมือนจะคิดมากนะคะ เหมือนจะยังไม่พร้อมรับความรักความสัมพันธ์ครั้งนั้น อาจจะ รับมาพิจารณาเป็นประมาณ มอบ มิตรภาพไมตรีในเรื่องของความเป็นเพื่อนมากกว่านะคะ แล้วก็ คือชาวราศีมีนนี้คือ พยายามที่จะ เหมือนกับใช้ชีวิต อยู่กับตนเอง อยู่กับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะสำหรับคนโสดนี่คือ ช่วงนี้กำลังหมุนเงินหาเงินนะคะแล้วก็ เหมือนกับ มีภาระในเรื่องของการเงินด้วยนะคะชาวราศีมีนคนโสดนะคะ ก็ดวงความรักก็ยัง ยังนิ่งๆอยู่นะคะอาจจะมีคนเข้ามามอบความรักความสัมพันธ์ให้แต่ว่า ก็เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนยังไม่พร้อมนะคะ เรามาดูชาวราศีมีนนะคะสำหรับคนมีคนคุยกันดีกว่านะคะ ความรู้สึกเป็นอย่างไรนะคะความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร The Magician The Lover The Fool Ace of Swords สิบเหรียญ สำหรับคนมีคนคุยนี้นะคะในความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมันมีความแบบว่า เหมือนมันเป็นการคุยคุยเผื่อเลือกนะคะแล้วก็ยังไม่ได้คิดจะจริงจังกับใครนะคะ The Fool เข้ามาชาวราศีมีนนะคะอาจจะมีคนเข้ามาคุยหลายคนนะคะแล้วก็ยังไม่ได้เลือกว่าใครเป็นตัวจริงนะคะหรือว่ายังไม่ได้คิดจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปนะคะอาจจะเป็นการคุยแก้เหงาแก้เซ็งนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการเติมเต็มให้กับความรู้สึกเหงาๆของตนเองนะคะสำหรับคนคุยชาวราศีมีนมาดูซิว่าชาวราศีมีนนะคะสถานะคนคุยนี้อนาคตข้างหน้ามีโอกาสสานสัมพันธ์ต่อไปพัฒนาความรักความสัมพันธ์ต่อไปได้หรือไม่นะคะในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคม สิบ สิบดาบ Judgment หกเหรียญ King of Swords สามถ้วยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกนะคะสำหรับคนคุยนี้คือเหมือนกับว่ายังไม่ได้ต้องการที่จะเลือกใครคนใดคนหนึ่งมาเป็นตัวจริงหรือว่าพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของการ commitment หรือว่าการให้สถานะเป็นแฟนนะคะอาจจะอยู่ในสถานะของคนคุยนะคะคนที่มีชาวราศีมีนนะคะ อาจจะคุยอยู่กับชาวราศีพฤษภนะคะธาตุดินนะคะหรือว่าคุยอยู่กับชาว ราศี มิถุนตุลกุมชาวธาตุลมหรือชาวธาตุน้ำนะคะแล้วก็ คุยอยู่กับ คนที่ ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของ การใช้ความเร็วหรือว่าการขับขี่รถ หรือว่าส่งของประมาณนี้นะคะ อืม ก็ สำหรับชาวราศีมีนที่อยู่ในสถานะคนคุยนี้เหมือนกับว่ามีการคุยอยู่หลายๆคนนะคะยังไม่มีการเลือกนะคะแล้วก็ เหมือนกับว่าเป็นการที่ อยู่ในสถานะคนคุย แล้วก็ คุยหลายๆคน เป็นเหมือน third party นะคะ อืม ชาวราศีมีนเหมือนจะ เจ้าชู้นะคะเนี่ย เรามาดูอนาคตข้างหน้าชาวราศีมีนนะคะ มีความเป็นไปได้ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือไม่นะคะ The Emperor Knight of Sand King of Cups Ace of Wands Queen of Cups ในอนาคตข้างหน้าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคิดว่า ชาวราศีมีนนะคะ ยังเหมือนกับแบบว่าเป็นความรู้สึกที่ยังไม่เลือกใครนะคะแล้วก็ยังไม่เลือกคนใดคนหนึ่งนะคะ แล้วก็มันเป็นการเหมือนกับคุยไปเรื่อยๆนะคะสานสัมพันธ์ต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ถามว่า จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ต่อไปไหมก็ยังไม่นะคะเหมือนกับ การที่เหมือนกักความรักความสัมพันธ์ไว้นะคะหรือว่า เหมือนอารมณ์ที่ เป็นอารมณ์ของคนที่ เหมือนกับมีชีวิตอยู่นะคะ ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันให้มีความสุขประมาณนี้นะคะเหมือนกับยังไม่พร้อมในเรื่องของการมีครอบครัวนะคะถามว่าอนาคตข้างหน้านี้คือ ก็ยังไม่แน่นอนนะคะว่าจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับใครนะคะเพราะว่าเหมือนกับ เก็บไว้คุยนะคะเป็นการที่แบบว่า คุยแล้วมีความสุขประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะสถานะของคนคุย ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวราศีมีน คนที่อยู่ในสถานะของคนมีคู่นะคะ ความรู้สึกความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร เก้าดาบ แปดถ้วย Queen of Pentacles เจ็ดดาบ แปดดาบ ในความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับชาวราศีมีนคนมี คู่นี้นะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนกับ คิดมากเครียดวิตกกังวลในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ที่มันไม่สามารถมีการพัฒนาหรือว่าคอมมิตเมนต์กัน หรือว่าไม่ได้พูดในเรื่องของการแต่งงานนะคะ หรือว่าการอยู่กินกันเป็นแบบ ครอบครัวประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันมีความรักอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็มันเป็นความรักที่เหมือนเกิดความหวาดระแวงนะคะ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ คู่ของชาวราศีมีนเนี่ย เหมือนกับไม่ซื่อตรงหรือว่าทำอะไรลับหลังนะคะ หรือว่าแอบไปมีคู่มีความรักความสัมพันธ์ที่ ชาวราศีมีนอาจจะจับได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ชาวราศีมีนเหมือนกับ กำลังหาวิธีแก้หรือว่าหาทางแก้อยู่นะคะ แล้วก็เหมือนกำลังจะจับผิดคู่ครองของชาวราศีมีนนะคะ ว่า คุยกับใครหรือว่าอยู่กับใครนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาดูซิว่าชาวราศีมีนคุยอยู่กับชาวธาตุใดราศีอะไร Strength เก้าคทา Justice Queen of Wands The Hermit ชาวราศีมีนนะคะ อาจจะมีการคุยอยู่กับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูหรือว่าชาวธาตุลมนะคะ ราศีตุลนะคะ แล้วก็ เป็นชาว ราศีสิงห์ก็เป็นได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เหมือนแรกๆจริงๆแล้วมันมีความมั่นคง แล้วก็ตัวคนที่เข้ามา คุยหรือว่าคู่ของชาวราศีมีนเนี่ย เหมือนกับเขา เขาเป็นคนที่ อบอุ่นนะคะ มีความอ่อนโยน มีความเมตตาเป็นผู้ผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่เหมือนกับแบบว่า เราสามารถเชื่อใจหรือว่าไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้นะคะ แต่ว่า ใน เหมือนกับชาวราศีมีนเนี่ยไป จับผิดหรือว่าไปรู้สึกว่าตัว คู่ของชาวราศีมีนแอบทำอะไรลับหลังหรือว่าแอบมีใครนะคะ อยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้หรือไม่นะคะ ตัวเราชาวราศีมีนนี้เหมือนกับ พยายามที่จะจับผิดหรือว่าคอยแอบส่องดูนะคะ หรือว่าดูพฤติกรรมของเขาว่า เขามีใครอีกคนในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่านะคะ เหมือนกับชาวราศีมีนอาจจะอยู่ในสถานะตำแหน่งที่เหมือนกับ เป็นตัวเลือกของเขาประมาณนี้นะคะ มาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีมีน กับคู่ของชาวราศีมีนอนาคตข้างหน้าเป็นอย่างไรนะคะ The Devil Knight of Swords Judgment หกเหรียญ The Lover ในความรักความสัมพันธ์ของ ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็น King of Pentacles ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันมีความรักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มันเป็นความลุ่มหลง แล้วก็เป็นความผูกพันในเรื่องของ จิตวิญญาณ หรือว่าผูกพันในเรื่องของเรื่อง สิบแปด บวกนะคะ แล้วก็ อนาคตคือ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือพยายามที่จะแก้ไขปัญหา แล้วก็ สำหรับคนมีคู่นี้เหมือนกับมีปัญหาในเรื่องของ การที่คู่ของชาวราศีมีนนะคะ เขา เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่าเขาไปมีความรักความสัมพันธ์กับคนอื่น ไปแบ่งปันความรักความสัมพันธ์กับคนอื่น แล้วก็เขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจกับชาวราศีมีนเท่าที่ควรนักนะคะ แล้วก็ จะเลิกก็เลิกไม่ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เหมือนกับชาวราศีมีนเนี่ย คือพยายามที่จะ แก้ไขปัญหาในเรื่องของการที่เขา อยากจะให้เขาเลือกหรือว่าอยากจะให้เขาเลิกนะคะ ถ้าถ้าเขาเลือกอีกฝ่ายหนึ่ง คือชาวราศีมีนก็พร้อมที่จะ judgment นะคะ คือพร้อมที่จะเดินจากไปนะคะ แล้วก็ ไปมีชีวิตใหม่หรือว่ามีความรักใหม่ๆกับคนใหม่ๆ แต่ว่าตัวเขา ก็ยังเหมือนกับไม่เลือก ใครนะคะ ยัง อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เป็นเหมือน เขาก็ดูแล อีกคนนึง เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะให้การดูแลเอาใจใส่มากกว่าชาวราศีมีนนะคะ แล้วก็ ชาวราศีมีนอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจก็ได้นะคะ ที่เหมือนกับว่าคู่ของชาวราศีมีนนี้เขาไม่ค่อยดูแลใจใส่ตัวเองประมาณนี้นะคะ ในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมนะคะสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่นี้คืออยู่ในสถานะของ ความรัก สองสามเรานะคะ หรือว่ารักที่จะต้องแบ่งปันนะคะ อืม ขอไพ่ The Lover สรุปให้ชาวราศีมีนดีกว่านะคะ อ๋อ น่าจะเป็นหน้าไพ่ของ ชาวราศีมีน คนมีคู่คนมีคนคุยนะคะ แล้วก็ สถานะของคนโสดนะคะ คนโสดความรักความสัมพันธ์นี้คือก็ในชีวิตจริงๆแล้วก็อยากจะมีความรักความสัมพันธ์นะคะ คืออาจจะตั้งสเปคไว้นะคะ ว่าอยากจะได้คนดีๆ คนที่แบบว่าเพียบพร้อมนะคะ แล้วก็ เหมือนกับ พร้อมทุกอย่างในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็เหมือนกับถ้าแบบว่ามีความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะ อยากจะแต่งงานนะคะ หรือว่าอยู่กันแบบเปิดเผยนะคะ สำหรับ ชาวราศีมีนคนโสดอาจจะเจอกับ อาจจะคุยหรือว่า เจออยู่กับคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายประมาณนี้นะคะ อืม มาดูนะคะ คนมีคู่ มันคนมีคู่นี้อยู่ในสถานะความรักที่แบบเป็น third party เป็นความรักสองสามเรา แล้วก็เป็นความขัดแย้ง เหมือนกับความไม่พออกไม่พอใจในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ที่คู่ของชาวราศีมีนนะคะ เขา เขาไม่เลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วก็เหมือนกับอยู่ด้วยกันแล้ว ใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่พยายามที่จะทำอะไร หรือว่าแก้ไข ในเรื่องของความรักที่มันมีปัญหานะคะ แล้วก็ เหมือนกับมีอารมณ์ที่ชาวราศีมีนที่แบบว่าคนมีคู่นี้เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ บางทีก็คิดมาก บางทีก็นอนไม่หลับ บางทีก็วิตกกังวลในความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบ สิบดาบนะคะ แก้ไขปัญหายังไม่ได้นะคะ ก็ ในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมก็ยังมีปัญหาของคนมีคู่อยู่นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ชาวราศีมีน เพราะว่า ในเรื่องของการที่ ความรักที่มันเป็นความรักสามเศร้าหรือว่าความรักที่ต้องเลือกเนี่ย มันเป็น กรรมหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ คนเรานะคะไม่ได้อยากที่จะมีปัญหาในเรื่องของความรักหรือว่าปัญหาชีวิตนะคะ แต่ว่ามันเป็นไปตามกรรมหรือว่าสิ่งที่เรากระทำขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ คิดถึง หรือว่าไม่ได้วางแผนอนาคตนะคะ มันเป็นการกระทำเพียงอารมณ์ชั่ววูบนะคะ แล้วเกิดการผูกมัดเกิดพันธสัมพันธ์กันนะคะ ก็ในเรื่องของความรักก็พูดยากนะคะสำหรับ ชาวราศีมีนคลิปนี้นะคะ เรื่องหรือว่าหน้าไพ่อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงกับท่านใดหรือว่า สิ่งใดที่ไม่ตรงหรือว่า ชาวราศีมีนที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนะคะ คือถ้าเจอปัญหาเดียวกัน สำหรับคนมีคู่นะคะที่ยังแก้ปัญหาไม่ตกนะคะ หรือว่าต้องการสงสัยอะไร ถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ แล้วก็ จะได้หาวิธีหรือว่าคำแนะนำสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ